สวัสดีค่ะ จากสมพรเมธีสกุลกาญจน์นะคะ วันนี้สมพรก็มาพร้อมกับสมุนไพรที่อยู่ในถ้วยนี้เลยสำหรับสมุนไพรวันนี้นะคะก็คือกระเทียมนะคะ กระเทียมนะคะก็เป็นสมุนไพรพื้นบ้านของดีในครัวของเรานี่เองนะคะ กระเทียมนะคะก็มักนำมาใช้เพื่อปรุงแต่งรสชาติของอาหารนะคะ ไม่ว่าจะใช้ผัดแกงทอด ต้มยำตำน้ำพริกหรือเครื่องแกงต่างๆนะคะ ก็จะขาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับกระเทียม แต่วันนี้สมพรจะมาพูดถึงสรรพคุณของกระเทียมนะคะ กระเทียมสดนะคะ ลดความดันโลหิตสูง แล้วก็เพิ่มการไหลเวียนของเลือดนะคะ กระเทียมนะคะก็ยังมีฤทธิ์ต้านมะเร็งได้ด้วย ต้านเชื้อแบคทีเรีย ต้านเชื้อรา แล้วก็ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระด้วยนะคะ สรรพคุณของกระเทียมก็มีหลายอย่างมากมายเลย และสำหรับคนที่มี เป็นโรคความดันโลหิตสูงนะคะ ก็ให้รับประทานกระเทียมสดนี้เลยนะคะ วันละ 1-2 กีบนะคะ กินสดๆเลยนะคะ แต่ไม่ควรกินกระเทียมในขณะท้องว่างนะคะ ก็ควรกินพร้อมอาหารหรือกินหลังอาหารนะคะ เราก็เคี้ยวๆกระเทียมสดนี้เลยนะคะ ก็จะช่วยรักษาความดันโลหิตสูงได้ด้วยนะคะ ลดไขมันในเลือดนี่ดีมากๆเลยนะคะ กระเทียมนะคะก็เป็นสมุนไพรที่มีรสเผ็ดร้อนนะคะ ก็ช่วยบรรเทาอาการหวัดช่วยขยายทางเดินหายใจนะคะทำให้หายใจสะดวกขึ้นนะคะ แล้วก็ยังลดความเสี่ยงของการเกิดมะเร็งลำไส้ใหญ่ด้วยนะคะ ลดอาการแน่นท้องจุกเสียด รักษากากเกลื้อนที่เกิดจากเชื้อรานะคะ ลดอาการคันลดพิษแมลงสัตว์กัดต่อย และนอกจากนี้นะคะ กระเทียมนะคะก็ยังช่วยทำให้ผมเงางามบำรุงเส้นผมให้ดกดำนะคะ รักษาแผลเรื้อรัง รักษากากเกลื้อน แก้โรคผิวหนังนะคะ แล้วก็ยังช่วยแก้โรคเบาหวานได้ด้วย แก้อาการอ่อนล้า อ่อนเพลีย ลดความดันโลหิต แล้วก็ลดระดับไขมันในเลือดนะคะ และนอกจากนี้นะคะ กระเทียมก็ยังเป็นสมุนไพรที่อยู่ในบัญชีหลักแห่งชาตินะคะ ซึ่งก็ระบุการใช้กระเทียมในตำรับยาแก้ลม อัมพฤกษ์ซึ่งก็มีส่วนประกอบของ หัวกระเทียมร่วมกับสมุนไพรชนิดอื่นๆนะคะ ก็มีสรรพคุณบรรเทาอาการปวดตามเส้นเอ็น กล้ามเนื้อ มือ เท้า แล้วก็บรรเทาอาการเหน็บชานะคะ แล้วก็ยังมีสรรพคุณรักษาอาการประจำเดือนมาไม่สม่ำเสมอ หรือประจำเดือนมาน้อยนะคะ แล้วก็ยังช่วยลด อาการปวดประจำเดือน แล้วก็ขับน้ำคาวปลาในหญิงหลังคลอดบุตรได้อีกด้วยนะคะ เห็นไหมคะว่าสรรพคุณของกระเทียม ก็มีดีหลายอย่างเลยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ก็มีคำแนะนำนะคะว่าไม่ควรทานกระเทียมสดในปริมาณที่มากเกินไปนะคะ โดยสามารถทานกระเทียมได้ไม่เกินวันละ1หัว เพราะถ้าทานมากไปนะคะ หรือทานกันติดต่อกันนานๆนะคะ ก็จะทำให้เกิดโรคโลหิตจางหรือภาวะเลือดแข็งตัวได้นะคะ ดังนั้นนะคะ คนไข้ที่ต้องการเข้ารับการผ่าตัดนะคะ ก็ไม่ควรที่จะทานกระเทียมมากเกินไปนะคะ ก็ควรทานอย่างระมัดระวัง นี่ก็เป็นสาระดีๆเกี่ยวกับสมุนไพรกระเทียมนะคะ ที่สมพรนำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะคะ ส่วนคลิปหน้านะคะ สมพรจะมีอะไรมาอีกก็อย่าลืมติดตามรับชมนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่เข้ามาให้กำลังแรงใจสมพรนะคะ ก็เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ